ช่วยกันจัดของคนละไม้คนละมือแบบนี้นะคะ ทั้งแพ็คใส่ลังยกขึ้นรถ เตรียมจะออกเดินทางแล้วล่ะค่ะ เพราะน้ำสมุนไพร8เซียนที่เห็น 500 ขวดเลยนะคะคุณผู้ชม ลูกทุ่งสาวฝน ธนสุนธรและคนรู้ใจ คุณเอค่ะ อุไรมนัสจะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม และศูนย์ฉีดวัคซีน ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เลยต้องออกเช้ากันหน่อยนะคะ พี่ฝนบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าสั่งของเพื่อนำไปบริจาคเยอะทีเดียวเลยค่ะ บางทีตัวเองก็ร่วมสมทบไปด้วย แต่ในการจะลงพื้นที่ทุกครั้งก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
เราก็ต้องมองว่าเอ้ยตรงนี้มีคนไปเยอะแล้วหรือยังความต้องการเพียงพอแล้วหรือยังแล้วก็ตรงไหนที่ยังไม่ค่อยมีคนไปแล้วก็มีความต้องการมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะพยายามแบบ ดูแล้วก็เช็คตามกำลังของเราแล้วก็ตาม สถานการณ์ด้วยว่าเอ้ยเราไปตรงไหนได้สะดวกเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังต้องแบบรักษาตัวเองให้มากๆอยู่เพื่อที่เราจะต้องไปถ่ายละครเพราะนั้นเราก็คงจะแบบ ไปลงพื้นที่มากไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะแบบว่าเอาเกิดแจ็คพอตอะไรขึ้นมา
ตอนนี้ธุรกิจขายน้ำสมุนไพรของพี่ฝนมีลูกค้าและแฟนเพลงอุดหนุนมาเรื่อยๆนะคะ แต่กว่าจะตั้งหลักได้ขนาดนี้พี่ฝนบอกว่าต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจเยอะค่ะ หนึ่งในกำลังใจสำคัญที่ประคับประคองกันมานะคะ ก็คือพี่เออุไรมนัสคนนี้ล่ะค่ะที่เห็นอยู่เนี่ยช่วยเต็มที่เลยนะคะ ล่าสุดเพิ่งจะขอแต่งงานกันไปค่ะ ก็มีกระแสข่าวตามมาเยอะนะทั้งบวกทั้งลบนะคะ แต่ตัวพี่ฝนเองก็มองว่าสังคมตอนนี้เปิดกว้างแล้วเรื่องของความรักเนี่ยเพศก็มีหลากหลายมากขึ้นด้วย และส่วนตัวก็เลือกที่จะโฟกัสการใช้ชีวิตให้มีความสุข ช่วยกันทำงานมากกว่านะคะ ก็ไปดูวิธีรับมือกับคอมเมนต์แย่ๆที่ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะเข้ามาเยอะหน่อยค่ะ
ตอนนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วเนาะคือคนก็คือ ไม่มองเราแปลก ไปแล้วคนก็มองเราว่าเอ้ยเราเป็นธรรมดาแล้วเป็นรักกันดีก็คือดูจากพ่อแม่ในยุคนี้ด้วยว่าเอ้ยเขาไม่ได้ปิดกั้นแล้วนะเขาแบบเขายอมรับลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะมันจะได้ทำให้ทุกคนเนี่ย คือไม่ต้องอึดอัดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองและเพื่อที่จะแบบว่ามีกำลังใจทำดีต่อไปในสังคมเธอคงสิลืมข้าวน่ะ
ส่วนงานบันเทิงของพี่ฝนตอนนี้นะคะ
คือ คำว่าลืมข้าวนี่มันเป็นภาษาอีสานนะคะลืมข้าวหมายถึงว่า
ก็มีกองละครเริ่มขอคิวมาแล้วแต่ก็ยังต้องรอ confirm อีกทีว่าจะกลับไปถ่ายได้เมื่อไหร่
ลืมเลยบ่
ส่วนช่วงนี้ค่ะว่างๆก็เลยเล่นออนไลน์ไปก่อน
ลืมไปแล้วเหรอ
ล่าสุดปล่อยเพลง cover เพลงนี้ฮาๆกับพี่เจเน็ตนะคะ กระแสดีทะลุยอด TikTok ไปแล้วเป็นล้านวิวเลยค่ะ
ใส่ลา ถึงเถียงนา รวัดนะ เสียงทอสีค่ายทองบ่ละ มุสาว่าถ้าอยากคิดว่าเฮาบ่จัก ก็สร้างหัวให้ละเนาะ บ่แม่นธุระของเฮา